บทที่ห้าร้อยห้าสิบห้า ปะทุ นอกจากนี้ยังอยู่ภายใต้การหล่อเลี้ยงจากจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพลังทางวิญญาณของเขาไม่สามารถส่งเสริมได้ภายใต้สถานการณ์ที่ทรงพลังเช่นนี้ โดยการปล่อยพลังทางจิตวิญญาณจากเนตรปีศาจสีม่วงเท่านั้นที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้นกฟีนิกซ์อมตะได้ สติสัมปชัญญะไม่อยู่ในสภาวะที่ต้องใช้เวลาเล็กน้อยในการฟื้นตัวอีกต่อไปด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องของเสี่ยวซานและการเผชิญหน้าหลายครั้งตอนนี้สติเริ่มมีเสถียรภาพและเขาสามารถใช้บางส่วนได้มันเป็นความสามารถที่ต้องใช้จิตสำนึกได้เท่านั้น รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเสี่ยวซานและเขาได้ปลุกจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาอย่างเงียบๆและเจาะเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณของเม่กงจือค่อยๆกวนทะเลแห่งวิญญาณของเธอ ทันทีเม่กงจือขมวดคิ้วเล็กน้อยและทะเลแห่งจิตวิญญาณเริ่มผันผวนภายใต้การกระตุ้นของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่เสี่ยวซานฉีดเข้าไปเริ่มเพิ่มขึ้นสิ่งที่เขาต้องทำนั้นง่ายมากช่วยไม่กงจือบีบอัดพลังทางจิตวิญญาณเพื่อให้ทะเลแห่งวิญญาณสามารถรองรับพลังทางจิตวิญญาณได้มากขึ้นเตรียมพร้อมเมื่อเธอทะลวงระดับเทพในอนาคต ในฐานะที่เป็นราชาแห่งเทพรุ่นก่อนความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับพลังทางจิตวิญญาณของเขานั้นลึกซึ้งเกินไปเมื่อทะลวงไปสู่อีกระดับหนึ่งพลังจิตก็มีบทบาทชี้ขาดสำคัญยิ่งกว่าพลังของตัวเองเสียอีก ความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณสามารถกำหนดศักยภาพของระดับที่สูงกว่าระดับเทพ วันนี้ใช้โอกาสนี้เพื่อช่วยไม่กงจือบีบอัดพลังจิตของเธอและปรับปรุงภูมิหลังของเธอในด้านนี้ พลังจิตของเมกงจือแข็งแกร่งมากแล้วหลังจากผ่านการรับมรดกของเผ่าอสูรนกยูงพลังวิญญาณของเธอก็เพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุดของสถานะลำดับที่เก้าและจากการสืบสวนเสี่ยวซานยังค้นพบว่ายังมีจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ในพลังจิตของเมกงจืออีกด้วย แต่นี่ไม่ใช่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขานำมาจากชาติที่แล้วไม่เช่นนั้นไม่กงจือจะจำชีวิตในอดีตไม่ได้แต่จะเกิดมาจากโลกนี้กล่าวคือก่อนที่เธอจะไปถึงระดับพระเจ้าเธอก็มีการกำเนิดของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมาก เสี่ยวซานสัมผัสจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์อย่างระมัดระวังและเขาเข้าใจทันทีว่าสัมผัสศักดิ์สิทธิ์นี้มาจากไหน มันมาจากอาวุธศักดิ์สิทธิ์ขนนกสวรรค์ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีกลิ่นอายของขนนกสวรรค์และการดำรงอยู่ของลมหายใจนี้ก็เป็นการรับรู้ของเมกงจือของขนนกสวรรค์ดูเหมือนว่าระดับของขนนกสวรรค์นี้จะสูงกว่าที่เขาได้ตัดสินไว้ก่อนหน้านี้ รังสีแห่งจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์นี้นำโดยขนนกสวรรค์เห็นได้ชัดว่าระวังจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่เสี่ยวซานเข้ามาแต่คำสาบานเลือดเสี่ยวซานที่ทำไว้ก่อนหน้านี้มีบทบาทสำคัญมากคำสาบานเลือดถูกสร้างขึ้นสำหรับเมกงจือคำสาบานเลือดนั้นถูกตราตรึงอยู่ในทะเลจิตวิญญาณของเสี่ยวซานและความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขามีกลิ่นอายของคำสาบานเลือด ด้วยลมหายใจแห่งคำสาบานเลือดไม่เพียงแต่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเมกงจือเท่านั้นที่รับรู้การมีอยู่ของเขาแต่แม้กระทั่งความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของขนนกสวรรค์ก็ค่อยๆจำเขาได้และไม่ปฏิเสธเขาอีกต่อไป เสี่ยวซานสัมผัสได้ถึงแสงแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างคร่าวๆและทำให้มันเสถียรในทะเลจิตวิญญาณของเมกงจือเขาสามารถแยกแยะและบีบอัดพลังทางจิตวิญญาณให้กับเมกงจือแต่เขาไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับจิตสำนึกได้ ซึ่งไม่สามารถสัมผัสได้โดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นการเติบโตในอนาคตมีความสำคัญอย่างยิ่งและมันสามารถเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝนของเจ้าของเท่านั้นส่วนที่ทรงพลังที่สุดของจิตสำนึกคือมันไม่ได้ถูกจำกัดตามที่อยู่ กล่าวคือขนาดของทะเลวิญญาณระดับพระเจ้าไม่สำคัญในอนาคตมันจะกลายเป็นระดับพระเจ้าและเช่นเดียวกันกับการวิวัฒนาการของทะเลแห่งจิตวิญญาณสู่ทะเลแห่งสติ ตามทฤษฎีแล้วจิตสำนึกของผู้แข็งแกร่งสามารถปรับปรุงได้ไม่จำกัดจนถึงจุดสิ้นสุดของจักรวาลแน่นอนว่านี่เป็นเพียงทฤษฎีไม่ใช่สถานการณ์ที่มีอยู่จริง รอยยิ้มจางๆของเสี่ยวซานปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและใบหน้าของเสี่ยวซานก็เผยให้เห็นแสงศักดิ์สิทธิ์จางๆทุกครั้งที่แสงในดวงตาของเขาเปลี่ยนไปพลังวิญญาณที่ฉีดเข้าไปในเมกงจือจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ปริมาณที่ถูกบีบอัดของพลังวิญญาณของเมกงจือค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆแต่มันก็มีความกลมกลืนกันมากขึ้นเรื่อยๆและใจกลางของพลังวิญญาณก็ค่อยๆถือกำเนิดขึ้นในระหว่างกระบวนการบีบอัด เดิมที่เสี่ยวซานไม่กล้าที่จะพูดโดยตรงในการบีบอัดสำหรับเธอแกนวิญญาณถูกสร้างขึ้นแต่มันแตกต่างกันถ้ามีความรู้สึกทางวิญญาณด้วยความรู้สึกทางวิญญาณที่จะทำให้เสถียรและปราบปราม การก่อตัวของแกนวิญญาณเป็นเรื่องของหลักสูตรด้วยแกนจิตวิญญาณจะสะดวกกว่ามากในการฝึกฝนพลังทางวิญญาณในอนาคตหรือฟื้นฟูพลังวิญญาณสู่ทะเลแห่งวิญญาณ ทุกอย่างราบรื่นกว่าที่คาดไว้นี่เป็นข้อดีของการทำงานร่วมกันของคนสองคนมันเป็นไปไม่ได้ที่เสี่ยวซานจะทำสิ่งนี้กับบุคคลอื่น การฉีดทั้งคู่ของวิชาเสวียนเทียนและพลังทางจิตวิญญาณทำให้รัศมีของพวกเขาเข้ากันได้มากขึ้น หลังจากที่เสี่ยวซานช่วยไม่กงจือทำให้แก่นจิตวิญญาณมีเสถียรภาพแล้วเขาก็แนะนำเธอเพื่อปลดปล่อยพลังทางจิตวิญญาณจากแกนจิตวิญญาณเพื่อสื่อสารกับพลังแห่งเลือดของเธอเองด้วยวิธีนี้พลังทางจิตวิญญาณที่เพิ่มขึ้นจะสามารถควบคุมได้มากขึ้น การประสานกันของแกนจิตวิญญาณนั้นดูเรียบง่ายแต่อันที่จริงมีเพียงไม่กี่คนที่เข้มแข็งในแดนสวรรค์เท่านั้นที่สามารถทำได้ นี่คือความแตกต่างของวิธีการฝึกฝนในทวีปนางฟ้าไม่ว่าจะเป็นเผ่าอสูรหรือเผ่าภูตพวกเขาให้ความสำคัญกับการฝึกฝนสายเลือดมากขึ้น และในโลกที่เสี่ยวซานเคยอยู่มีวิธีที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆในการฝึกฝนพลังทางจิตวิญญาณยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นอดีตราชาแห่งเทพเจ้าและความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับพลังวิญญาณและจิตสำนึกของเขานั้นหาตัวจับยากในโลกนี้มันง่ายสำหรับเขาที่จะทำสิ่งต่างๆและเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จะทำได้ดีกว่าเขาที่นี่ หลังจากเสร็จสิ้นสิ่งนี้การฝึกฝนของเม่กงจื่อจะดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยและด้วยการเกิดของแกนจิตวิญญาณตราบใดที่เธอฝึกฝนอย่างขยันหมั่นเพียรในอนาคตอันใกล้ การใช้การเปลี่ยนแปลงของเสือขาวและการเปลี่ยนแปลงของนกยูงจะไม่เป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นพร้อมกัน หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จเสี่ยวซานไม่หยุดเขาทำให้สถานะของเขาเสถียรและยืนยันว่าเขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดด้วยพลังทางจิตวิญญาณของเขาเองเขาได้นำร่องรอยของพลังทางจิตวิญญาณของเม่กงจื่อและฉีดเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณของเขาเองในทางกลับกัน เห็นได้ชัดว่าทะเลจิตวิญญาณของเสี่ยวซานนั้นใหญ่กว่าของเม่กงจื่อและพลังจิตภายในของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกันพลังทางจิตวิญญาณของเม่กงจื่อที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของพลังทางจิตวิญญาณของเขาได้เข้าสู่แก่นของทะเลจิตวิญญาณของเขาอย่างช้าๆนี่คือเม่กงจื่อและไม่ว่าจะมีตัวตนใดก็ตามหากพลังจิตบุกถึงระดับนี้เสี่ยวซานจะเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวง ทะเลจิตวิญญาณทั้งหมดของเสี่ยวซานดูเหมือนจะหายใจลำบากและมีจังหวะของพลังวิญญาณโดยรวมของเขาแต่เขาไม่ลังเลเลยแต่ค่อยๆประทับพลังวิญญาณที่เป็นของเม่กงจื่อด้วยจิตสำนึกของเขาเอง ช่วงเวลาที่พลังจิตของเม่กงจื่อประทับบนจิตสำนึกของเสี่ยวซานร่างกายของเสี่ยวซานก็สั่นสะท้านทันที และทั้งตัวก็สั่นสะท้านไม่ได้ราวกับว่ามีใครคนหนึ่งลวกส่วนลึกของสมองของเขาด้วยเหล็กตีตรารู้สึกว่ารุนแรงความเจ็บปวดทำให้ทะเลวิญญาณของเขากระตุกและเมื่อพลังวิญญาณของเขาพลิกกลับเขาจะปฏิเสธมันโดยไม่รู้ตัว เสี่ยวซานได้เตรียมไว้สำหรับสิ่งนี้แล้วเขาบังคับจิตสำนึกของเขาเองไม่รวมพลังจิตรอบข้างทำให้รังสีของพลังจิตของเม่กงจือถูกตราตรึงอย่างสมบูรณ์ในจิตสำนึกของเขาเองและไม่มีสิ่งใดต่อต้านเลย ด้วยรอยประทับแห่งจิตวิญญาณนี้บนจิตสำนึกของเขาในอนาคตเขาจะมีความเชื่อมโยงระหว่างเขากับเม่กงจือซึ่งตรงกว่าคำสาบานเลือดคำสาบานเลือดเป็นเพียงข้อจำกัดของเขา แต่รอยประทับวิญญาณนี้ทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายใดๆที่เม่กงจือต้องเผชิญเมื่อใดก็ได้เมื่อสัญญาณชีพของเม่กงจือผันผวนอย่างรุนแรงเขาสามารถสัมผัสและล็อกตำแหน่งของเธอได้ทันทีผ่านความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาและช่วยเธอโดยเร็วที่สุด เขาสามารถใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณเพื่อช่วยเธอโดยตรงผ่านการเชื่อมโยงของพลังทางจิตวิญญาณนี้ ในเวลาเดียวกันนี่ก็เทียบเท่ากับเสี่ยวซานที่เปิดจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้กับเธอหากเม่กงจือต้องการที่จะเป็นอันตรายต่อเขาผ่านการเชื่อมโยงนี้มีความเป็นไปได้ที่จะทำลายจิตสำนึกของเขา นอกจากภรรยาของเขาเองแล้วเขาไม่สามารถปล่อยตัวเองแบบนี้ให้ใครได้